รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆ มาไขปริศนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีความมหัศจรรย์ค่ะ และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายนั่นเองค่ะ หัวข้อปริศนาร่างกายของเราวันนี้ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากค่ะ และเชื่อว่าน้องๆ หลายคนคงจะสงสัยแน่นอนค่ะว่าทำไมเราถึงตด หรือผู้ที่สุภาพนั่นก็คือผายลมนั่นเองค่ะ น้องๆทราบหรือไม่คะว่า มนุษย์เรานะคะสามารถตดเฉลี่ยได้วันละ ห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะทำให้บางครั้งค่ะ เราอาจจะเผลอตดในที่สาธารณะที่มีคนอื่นอยู่ร่วมกับเราได้ เช่น ในห้องเรียน ในรถ ในลิฟต์เป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะตดที่มีเสียงดังค่ะ คนที่ตดนะคะ ก็มักจะถูกมองว่าไม่มีมารยาทใช่ไหมล่ะคะ ทำให้เรารู้สึกอาย รู้สึกเสียฟอร์มค่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่บางทีมันก็ควบคุมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตดมันเป็นกลไกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของร่างกายจริงๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ค่ะ เรามา ร่างกายไปพร้อมๆกันในหัวข้อทำไมเราถึงตด ไปไขปริศนาร่างกายในหัวข้อนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การผายลมหรือการตด คือการขับแก๊สส่วนเกินออกจากร่างกายตามธรรมชาติ โดยปกติ ร่างกายของเราจะขับแก๊สส่วนเกินออกได้สองทางด้วยกัน คือ ด้วยการเรอ และการผายลม เด็กๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าแก๊สส่วนเกินนี้มาจากไหน แก๊สส่วนเกินนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากทั้งปัจจัยภายนอก และจากภายในร่างกายของเราเองเลยค่ะ แก๊สที่เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น เวลาที่เราพูด หรือเวลาที่เราเคี้ยว และกลืนอาหาร รวมถึงการดื่มน้ำอัดลม เราก็จะมีการกลืนอากาศเข้าไปในร่างกาย ก็จะทำให้เกิดแก๊สในร่างกายได้ แก๊สที่เกิดจากภายในร่างกายของเราเอง เป็นแก๊สที่เกิดจากแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ ที่ทำปฏิกิริยาย่อยสลายกากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ซึ่งแก๊สที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการย่อยอาหารนี้ แม้ว่าผนังลำไส้จะดูดซึมแก๊สปริมาณมากเหล่านี้ไว้ได้ แต่หากมีแก๊สมากเกินไป ซึ่งอาจเป็นเพราะการกินอาหารที่ก่อให้เกิดแก๊สมาก เช่น ถั่ว เนื้อสัตว์ หรืออาหารประเภทนม ก็จะทำให้เกิดลมในท้องมาก ผนังลำไส้ก็จะดูดซึมแก๊สส่วนเกินเหล่านี้ไม่ทัน ทำให้ต้องขับออกมาเป็นตด หรือผายลมนั่นเองค่ะ
แหม อย่างนี้เมื่อเราผายลมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราก็สามารถบอกคนอื่นได้ค่ะว่า อุ๊ย เรากำลังขับแก๊สส่วนเกินออกจากร่างกายอยู่นะคะ ขอโทษทีค่ะ <laughs> แต่ว่าตัวน้องๆเองนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะได้กลิ่นผายลมใช่ไหมคะ หรือว่ากลิ่นตดของคนอื่นหรอกค่ะ คนอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวนะคะว่ากำลังจะมาแล้ว เราควรจะเลี่ยงไปตดไกลๆไปผายลมที่อื่นที่ไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นนะคะ ถ้าสามารถทำได้นะคะ ก็จะดีที่สุดเลยละค่ะ แต่เอ๊ะทำไมบางครั้งเราก็ตดมีกลิ่นเหม็น บางครั้งเราก็ตดไม่มีกลิ่น เป็นเพราะอะไร ต้องให้คุณหมอช่วยอธิบายแล้วล่ะค่ะ
ผายลมหรือการตดนะคะก็คือจริงๆต้องเริ่มจากเวลาอาหารที่เข้ามาร่างกายของเราอะค่ะก็จะเข้ามาอยู่ในกระเพาะอาหารอาหารที่ย่อยแล้วก็ดูดซึมไม่ได้อย่างเช่นพวกผักหรือว่าผลไม้ที่เป็นกากใยก็จะไหลลงมาอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนใดที่ย่อยไม่ได้เนี่ยก็จะรวมตัวกันกลายเป็นก้อนอุจจาระส่วนผายลมเนี่ยมันคือลมส่วนเกินที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ที่เกิดจากช่วงที่แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่มีการหมักหมมเมื่อแก๊สมีปริมาณที่เยอะขึ้นรวมกันก็จะมีการปล่อยแก๊สออกมาก็คือการผายลมนะคะฉะนั้นการผายลมบางครั้งก็มีกลิ่นบางครั้งก็ไม่มีกลิ่นก็คือเกิดจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปขึ้นอยู่กับลักษณะอาหารเสียงก็เกิดจากมันขึ้นอยู่กับว่าความเร็วในการผายลมแล้วก็ปริมาณลมที่ออกมาถ้าปริมาณลมที่ออกมามีปริมาณมากความเร็วในการผายลมมากก็อาจจะมีเสียง ค่ะ แต่ถ้าปริมาณลมออกมาน้อย ความเร็วของลมช้าก็จะไม่มีเสียง ส่วนใหญ่เท่าที่ทราบยังไม่มีการผายลมที่ผิดปกตินะคะ แต่ก็มีคนไข้บางกลุ่มที่เขาเป็นคนไข้กลุ่มที่มีลำไส้แปรปรวน กลุ่มนี้แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ของเขาอ่ะจะไม่เหมือนกับคนปกติ อาจจะทำให้เกิดแก๊สในปริมาณที่เยอะ จริงๆไม่เรียกว่าส่งผลต่อสุขภาพ บางคนก็อาจจะรู้สึกเขินอายหรือรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะเข้าสังคม น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า การอั้นผายลมบ่อยๆเนี่ยก็ก็คล้ายๆกับการอั้นอุจจาระ การส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีอะไรวิตกกังวล แต่ปกติแล้วเราก็ไม่สามารถอั้นแบบผายลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออั้นอุจจาระได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทุกคนเข้าใจเพราะว่ากลไกของการอุจจาระนั้นนะมันขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อหูรูดที่บริเวณทวารหนักของเรา ซึ่งซึ่งมันจะควบคุมด้วยทั้งการทำงานของประสาทอัตโนมัติ แล้วก็ควบคุมด้วยการทำงานของจิตใจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอั้นได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นว่า มีภาวะอื่นๆ อย่างเช่นท้องเสียหรือลมเยอะมากอาจจะอั้นไม่ได้ อาหารที่ทำให้เกิดแก๊สก็คืออันที่หลักง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือพวกพวกน้ำอัดลมอะค่ะ เพราะว่ามันอัดแก๊สเข้าไปเวลาที่รับประทานก็รับประทานเข้าไปก็อาจจะทำให้เกิดแก๊ส ซึ่งรายชื่ออาหารมันจะเยอะ จริงๆในคนปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องหลีกเลี่ยง ยกเว้นคนที่เป็นกลุ่มลำไส้แปรปรวน เพราะว่าคนปกติก็ไม่ค่อยมีใครผายลมแบบหลายๆครั้งจนผิดปกติอยู่แล้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณหมอมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความมหัศจรรย์แค่ไหน แม้แต่การตดเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างเปล่าประโยชน์นะคะ แต่เป็นการช่วยขับแก๊สส่วนเกินในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ น้องๆทางบ้านคะอยากให้เราไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนะคะ สามารถเขียนส่งมาได้ค่ะที่แฟนเพจรายการของเราตามที่อยู่นี้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงดูรายการของเราย้อนหลังนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นด้านนี้เลยค่ะ ส่วนตอนหน้านะคะ เราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไร ติดตามให้ได้นะคะ ห้ามพลาดเลยละค่ะ แต่วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ พี่จอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ